มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โชคดีอีหลี หนุ่มใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ไปเต็มๆค่ะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผลการออกรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ สองหกศูนย์สี่ห้าสาม รางวัลเลขหน้า สาม ตัวมี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สองหกแปด และ เจ็ดศูนย์แปด รางวัลเลขท้าย สาม ตัวมี สอง รางวัลนะคะ รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สามแปดเจ็ด และ หกศูนย์หนึ่ง รางวัลเลขท้าย สอง ตัวมี หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจ Facebook วารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีได้โพสต์ภาพของผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ พร้อมกับระบุข้อความว่าดีใจด้วยเด้อ รางวัลที่หนึ่งอยู่วารินเด้อ แม่ค้าผลไม้หวยขยูง บุ่งหวาย คนขายกำลังนำลอตเตอรี่ไปส่ง โชคดีอีหลี หลังจากได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ